สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูกิ่งเช่นเคยในวิชา ทัศนศิลป์ หรือวิชาศิลปะนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เรามาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง ลายประจำยามค่ะ ลายประจำยามคือลายพื้นฐานในลายไทยนั่นเอง นักเรียนจะคิดว่าลายไทยยากสำหรับนักเรียน แต่เวลานักเรียนได้ทำ นักเรียนก็จะบอกว่าง่ายนิดเดียวเองค่ะครูกิ่ง เห็นไหมคะ ถ้าเราลงมือทำ เราตั้งใจทำ ไม่มีอะไรยากเกินไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการวาดลายประจำยามกัน เรามาดูความหมายหรือมาทำความรู้จักเกี่ยวกับลายประจำยามกันก่อนนะคะ นักเรียน เรามาดูความหมายของลายประจำยามกันนะคะ นักเรียน ลายประจำยามเป็นลายพื้นฐานอีกประเภทหนึ่ง นอกเหนือจากลายกระจังและลายกระหนก เป็นลายที่ใช้สำหรับการออกลาย ผูกลาย หรือเราจะเรียกอีกอย่างว่าการประดิษฐ์ลายต่างๆค่ะ สำหรับลายอื่นๆต่อไป เช่นลายลักร้อย ลายหน้ากระดาน ลายประจำยามก้านแยก หรือลายอื่นๆอีกมากมายค่ะ ขั้นตอนการวาดลายประจำยาม ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในการวาดลายประจำยาม เราจะเริ่มจากการเขียนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อกำหนดขอบเขตขนาดของลาย ครูกิ่งยกตัวอย่างขนาดของลาย ความกว้างอยู่ที่ สาม นิ้วค่ะ นักเรียนอาจจะวาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ ถ้านักเรียนใหญ่กว่านี้ นักเรียนก็จะตีกรอบสี่เหลี่ยมให้ใหญ่กว่านี้ค่ะ แล้วแบ่งกึ่งกลาง ข้างละ หนึ่งจุดห้า หรือแบ่งครึ่งให้มันเท่าๆกันนั่นเองค่ะ เพื่อเราจะรู้ขนาดในการวาดของลายประจำยามนั่นเอง เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เมื่อเราได้กรอบสี่เหลี่ยม หรือขนาดที่เราต้องการแล้ว แบ่งเส้นเรียบร้อยแล้ว ให้เราวาดวงกลมไปเลยค่ะ จำนวนสองวงค่ะ ในวงกลมเราสามารถใส่ลวดลายได้ตามความคิดและจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ เมื่อเราได้วงกลมด้านในแล้ว เราก็จะมาวาดกลีบดอกทั้งสี่กลีบกันเลยค่ะ กลีบดอกจะมีอยู่สามขนาดนะคะ มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ เมื่อเราวาดเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มการบากลายค่ะ เมื่อเราบากลายแล้ว เราก็จะใส่ลวดลายด้านในค่ะ เราสามารถใส่ลวดลายตามความคิดและจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ แต่ให้อยู่ในขอบเขตของลายประจำยามค่ะ เมื่อเราวาดรูปทรงทั้งหมดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่กลีบรองดอกค่ะ ที่มุมเว้าทั้งสี่ด้าน และตกแต่งระบายสีให้สวยงามตามความคิดและจินตนาการค่ะ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ สำหรับลายประจำยาม
ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลบกันนะคะ ก็คือลบรอยดินสอออกนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็คือลายประจำยามเราได้แล้วนะคะ เย้
สำหรับวันนี้ครูกิ่งมีการบ้านให้นักเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนวาดลายประจำยามคนละหนึ่งลาย ลงสมุดวาดรูปของโรงเรียนค่ะ จะมีขนาดเท่าไหนก็ได้นะคะ พร้อมระบายสีตามความคิดและจินตนาการ เมื่อนักเรียนสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว ถ่ายภาพผลงานส่งเข้ากลุ่มส่งงานวิชาทัศนศิลป์ค่ะ เดี๋ยวครูกิ่งจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ